กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือเดิมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ดำเนินการจัดตั้งสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สชวท ทำหน้าที่ส่งเสริมผู้ประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ได้มาตรฐาน รวมทั้งควบคุมกำกับการประกอบวิชาชีพในสาขาที่อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยกำหนดให้สชวท มีฐานะเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์หลักในการส่งเสริมและควบคุมการประกอบวิชาชีพ ตลอดจนให้มีอำนาจในการออกระเบียบข้อบังคับ เกี่ยวกับการส่งเสริม พัฒนาความรู้ ทักษะ และขีดความสามารถให้มีมาตรฐาน ยกระดับคุณภาพการประกอบวิชาชีพ และการควบคุมจรรยาบรรณ เพื่อมิให้ผู้ที่ขาดความรู้ความสามารถเข้ามาประกอบวิชาชีพ ในสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม ที่อาจดำเนินงานผิดพลาด ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชน และสังคมโดยรวมได้ อันเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งการใช้กลไกในการออกใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพ พักใช้ใบอนุญาต เพิกถอนใบอนุญาต ตลอดจนการควบคุมจรรยาบรรณวิชาชีพ นอกจากนี้ยังร่วมดำเนินงานกับสถาบันการศึกษา ให้ข้อเสนอแนะในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน กรอบกับเป็นเวทีให้ทุกสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาร่วมกันกำหนดทิศทางในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนไปในแนวทางเดียวกัน ก่อให้เกิดพลังที่เข้มแข็งของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป สภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีพระราชบัญญัติส่งเสริมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รองรับ ซึ่งใช้เป็นหลักประกันในการคุ้มครอง ดูแล และส่งเสริมพัฒนาความรู้ ทักษะ และขีดความสามารถ ตลอดจนควบคุมการประกอบวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยตามพระราชบัญญัติดังกล่าว ได้กำหนดให้สชวท มีคณะกรรมการซึ่งได้ดำเนินการจัดตั้งครบถ้วน โดยสมบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นองค์กรวิชาชีพลำดับที่ สิบสี่ ของไทยในปัจจุบัน อำนาจหน้าที่ของสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีสาระสำคัญในการดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยกำหนดแผนการส่งเสริมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มวิชา ได้แก่ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์การเกษตร และกลุ่มวิชาสหวิทยาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกำหนดสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมเป็นสี่สาขา ได้แก่ สาขานิวเคลียร์ สาขาวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้านวิทยาศาสตร์และการควบคุมมลพิษ สาขาการผลิตการควบคุมและการจัดการสารเคมีอันตราย สาขาธรณีวิทยา และสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อม และสาขาการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์และการใช้จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค ให้เป็นที่สนใจแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่อเสริมสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสชวท เป็นองค์กรที่มุ่งมั่น พัฒนายกระดับวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไทยสู่สากล